ในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะตอนที่สามเรื่องใส่ใจเพื่อสุขภาพ ในแต่ละวันเนี่ยทุกคนจะต้องใช้เครื่องสำอางอย่างน้อยหนึ่งชนิดนะคะเพราะว่าเมื่อเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องอาบน้ำแล้วนะคะการแปรงฟันทาแป้งก็เป็นการใช้เครื่องสำอางเหมือนกันนะคะในการอาบน้ำเราก็จะต้องใช้สบู่แปรงฟันก็จะต้องใช้ยาสีฟัน นะคะอาบน้ำเสร็จเราก็จะต้องทาแป้งนะคะแป้งฝุ่นโรยตัวก็ถือเป็นเครื่องสำอางเช่นเดียวกัน นะคะ ประเภทของเครื่องสำอางจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะก็คือเครื่องสำอางทั่วไปเครื่องสำอางเนี่ยไม่ใช่ เครื่องสำอางเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะได้แก่เครื่องสำอางที่ไม่ใช่เครื่องสำอางควบคุมและเครื่องสำอางควบคุมพิเศษนะคะ ผู้ผลิตหรือว่าผู้นำเข้าเนี่ยไม่ต้องขึ้นทะเบียน นะ แต่ว่าจะต้องมีฉลากหรือว่าข้อความภาษาไทยตามที่กำหนดนะคะตัวอย่างของเครื่องสำอางทั่วไปก็เช่นยาสระผมที่ไม่มีสารขจัดรังแค ครีมนวดผมนะคะ หรือว่าสารระงับกลิ่นกาย ต่อไปเครื่องสำอางควบคุมได้แก่เครื่องสำอางที่มีอันตรายบ้าง ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าจะต้องแจ้งรายละเอียดต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก่อน การผลิตหรือว่าก่อนการนำเข้านะคะและจะต้อง และฉลากจะต้องมีข้อความเครื่องสำอางควบคุมนะคะ กำกับเอาไว้และต้องมีข้อความ เตือนแสดงไว้เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยระมัดระวัง นะคะอย่างเช่นผ้าอนามัยนะคะหรือว่าผ้าเย็น แป้งฝุ่นโรยตัวนะคะแป้งหรือว่าเครื่องสำอางป้องกันแดด ชนิดถัดไปคือเครื่องสำอางควบคุมพิเศษนะคะเครื่องสำอางที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้หรือว่าผู้ผลิตนะคะ เครื่องสำอางควบคุมพิเศษได้แก่เครื่องสำอางที่ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้นะคะ ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าเนี่ยจะต้อง ยื่นนะคะขึ้นทะเบียนตำรับ เครื่องสำอางต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก่อนการผลิตหรือนำเข้า และที่ฉลากจะต้องมีข้อความเครื่องสำอางควบคุมพิเศษอยู่ใกล้กับเลขทะเบียนเครื่องสำอางนะคะ เครื่องสำอางควบคุมพิเศษนั้นจะต้องมีเครื่องหมายอย.แล้วก็ต้องมีข้อความ คำเตือนแสดงเอาไว้ด้วยนะคะตัวอย่างของเครื่องสำอางควบคุมพิเศษก็คือยาสีฟันผสมฟลูออไรด์น้ำยาบ้วนปากนะคะน้ำยาดัดผมน้ำยายืดผมนะคะ ดังนั้นในการเลือกซื้อเอ่อเครื่องสำอางแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องอ่านฉลากนะคะแล้วก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำในฉลากด้วยเครื่องสำอางทุกชนิดจะต้องมีฉลากเป็นภาษาไทยก่อนที่เราจะซื้อจึงควรสังเกตดีๆนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกๆหัวข้อเช่น ชื่อของเครื่องสำอางนะคะประเภทหรือว่าชนิดของเครื่องสำอางส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า วันเดือนปีที่ผลิตนะคะถ้าผลิตมานานแล้วก็อาจจะเสื่อมคุณภาพได้ นะคะพิษภัยจากเครื่องสำอาง ในวัยของนักเรียนเนี่ยจะเริ่มมีการ รักสวยรักงามเป็นพิเศษนะคะบางคนก็จะเริ่ม ใช้เครื่องสำอางของคุณแม่นะหรือว่าซื้อเครื่องสำอางบางชนิดใช้เองนะคะอย่างเช่นแป้งทาหน้าครีมทาผิวที่จริงแล้ววัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยแห่งความสดใสของผิวพรรณนะคะซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสำอางพวกนี้ก็ได้ นะ ควรใช้เฉพาะที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเท่านั้นอย่างเช่นสบู่ยาสีฟันแป้งฝุ่นโรยตัวหรือว่าในฤดูหนาวก็อาจจะใช้ครีมทาผิวนะคะ กันผิวแห้งผิวแตกนะคะ การ ควรใช้เมื่อ เป็นผู้ใหญ่จริงๆนะคะเพราะว่า ความ ควรใช้เมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะที่ผิวเริ่มหมดความสดใสนะเพื่อกลบเกลื่อนริ้วรอยหรือว่าทำให้ดูดีขึ้นเพราะว่าการใช้เครื่องสำอางเนี่ย ทำให้เกิดพิษภัยต่างๆได้นะคะอย่างเช่นการแพ้เครื่องสำอางนะคะอาจจะทำให้ตาบวมผิว ดำถาวรนะคะหรือว่าผมร่วง หรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้เครื่องสำอางนะเพราะว่าไม่มีฉลากภาษาไทยฉลากไม่ได้แจ้งแหล่งผลิตนะคะอย่างเช่นพวกแผงลอยต่างๆนะคะเมื่อเกิดปัญหาก็ไม่สามารถหาผู้รับผิดชอบได้การถูกหลอกลวงจากคำโฆษณา หรือว่าตัวแทน ผู้ขาย นะคะ สินค้าบางอย่างเนี่ยก็แพงเกินไปแล้วสินค้าบางชนิดก็อาจจะไม่มีคุณภาพตามคำโฆษณา การฉลาดซื้อฉลาดใช้นะคะก่อนการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างเช่นอาหารเครื่องสำอางวัตถุอันตรายวัตถุเสพติดเครื่องมือแพทย์นะคะรวมทั้งการใช้บริการของแหล่งสุขภาพต่างๆของเอกชน นะในชุมชนหรือโรงพยาบาลสถานที่ออกกำลังกายต่างๆเนี่ย เราควรหาข้อมูลนะคะจากแหล่งต่างๆที่น่าเชื่อถือก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือว่าบริการนั้นๆเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพแล้วก็ ไม่ให้ถูกหลอกลวงนะคะเอารัดเอาเปรียบ ส่วนแหล่งบริการสุขภาพของรัฐบาลจะ ให้บริการในราคาที่เหมาะสมก็จะมีมีมาตรฐานไม่หลอกลวงอย่างเช่นโรงพยาบาลหรือว่า สถานบริการสาธารณสุขนะคะ ตัวอย่างของแหล่งข้อมูลก็จะมีสายด่วนนะคะสายด่วนต่างๆสายด่วนอออยสายด่วนยาเสพติดสายด่วนสคบนะคะก็คือ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ต่างๆ ก็อาจจะเป็นเว็บไซต์ของทางรัฐบาลก็คือเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคข้อควรระวังในการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อหาข้อมูลก็คือในการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสืบค้นข้อมูลเนี่ย นักเรียนจะต้องระมัดระวังเว็บไซต์ที่ไม่มีคุณภาพหรือว่าเว็บไซต์ที่หลอกลวงนะคะหลอกให้ซื้อสินค้าหรือว่า ซื้อบริการที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ตัวอย่างการเลือกบริโภคสินค้า ทันตสุขภาพที่เหมาะสมนะคะลักษณะของแปรงสีฟันเนี่ยมีความสำคัญต่อการแปรงฟันจึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมก็คือเลือกที่ขนแปรงนะควรจะเป็นแปรงสีฟันที่มีขนอ่อนนุ่ม นะปานกลางหรือว่าเป็น ขนแปรงโค้งมนนะเพื่อให้ขนแปรงเข้าทำความสะอาดเหงือกและฟันนะโดยไม่ทำอันตรายต่อเหงือกและฟัน การเลือกด้ามแปรงนะควรเลือกที่ มีความยาวที่จับได้ถนัดมือนะคะหัวแปรงก็มีขนาดพอเหมาะกับช่องปาก การใช้ยาสีฟันสำหรับคนทั่วไปก็ควรเลือก เอ่อใช้ยาสีฟันชนิดครีมหรือว่าเจลนะคะที่ผสมฟลูออไรด์อยู่แล้วเพื่อช่วยป้องกันฟันผุนะแล้วก็เลือกกลิ่นรสที่ชอบจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะตามที่เราชอบ การบีบยาสีฟันนะคะให้ บีบด้วย ความยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร หรือว่า ใช้แค่เพียงปลายนิ้วก้อยนะคะก็เพียงพอสำหรับการทำความสะอาดในช่องปากนะคะไม่ควรใช้ยาสีฟันมากเกินไปเพื่อ ประหยัดแล้วก็ ไม่ควรได้รับฟลูออไรด์ที่มากเกินไปนะคะการใช้ไหมขัดฟันก็จะช่วยขจัด คราบจุลินทรีย์เศษอาหารที่ติดอยู่ตามซอกฟันนะคะส่วนใหญ่จะมีสีขาวบางชนิดก็เคลือบน้ำผึ้ง บางชนิดก็ไม่เคลือบนะคะที่มีขายอยู่ในตามท้องตลาดก็มี บางยี่ห้อที่มีการแต่งกลิ่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ไหมขัดฟันที่ถูกต้องนะคะให้ดึงออกมาประมาณหนึ่งฟุต นะคะยาวหนึ่งฟุตพัน ทั้งสองปลาย พันทั้งสองด้านที่ เอ่อที่นิ้วกลางนะคะ วิธีการใช้ไหมขัดฟันที่ถูกต้องก็คือให้ใช้ไหมขัดฟันเนี่ยยาวประมาณหนึ่งฟุตนะคะพันสองปลายที่นิ้วกลางนะคะสองข้างใช้หัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้ในการช่วยบังคับทิศทางในการขัดนะคะแล้วก็ขยับขึ้นลงไปมาคล้ายเลื่อยเพื่อกวาดเศษอาหารที่อยู่ตามซอกฟันนะคะการใช้ไม้จิ้มฟัน ควรเลือกไม้จิ้มฟันที่ทำจากไม้เนื้ออ่อนนะคะสะอาดเหนียวไม่หักง่ายนะคะและ ปลายไม่แหลมคมจนเกินไปนะคะ ไม้จิ้มฟันที่มีขายทั่วไปควรใช้แค่เขี่ยเบาๆนะคะกำจัดเศษอาหารที่ติดอยู่ตามซอกฟันเท่านั้นในขณะที่ใช้ก็ต้องระวังด้วยนะคะอย่าให้ทิ่มแทงเหงือก เดี๋ยวจะเป็นแผลเกิดขึ้นนะคะ การใช้น้ำยาบ้วนปากปัจจุบันก็มีการผลิตน้ำยาบ้วนปากตามวัตถุประสงค์นะคะก็ น้ำยาบ้วนปากที่ผสมฟลูออไรด์นะคะเด็กที่มีฟันผุมากควรใช้น้ำยาบ้วนปากผสมฟลูออไรด์หลังการแปรงฟัน นะน้ำยาบ้วนปากระงับกลิ่นปาก น้ำยาบ้วนปากระงับกลิ่นปากนะคะจะช่วยระงับกลิ่นปากได้ชั่วคราวนะบางชนิดก็ช่วยลดจุลินทรีย์ได้นะคะน้ำยาบ้วนปากช่วย ขจัดคราบอาหารได้ง่ายนะคะ น้ำยาบ้วนปาก บางชนิดก็ลดการเสียวฟันนะคะบางชนิดก็ บ้วนปากเพื่อควบคุมคราบจุลินทรีย์แล้วก็ลดเหงือกอักเสบนะคะการแสวงหาข้อมูลของข่าวสารด้านสุขภาพเนี่ยจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้จากหน่วยงานของรัฐบาลหรือว่าเว็บไซต์ขนาดใหญ่จะทำให้เราเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะคะ เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆหรือใช้บริการด้านสุขภาพจากแหล่งบริการต่างๆ หรืออาจจะปฏิบัติตามข้อมูลด้านสุขภาพที่ต้องการจะทำให้ มีสุขภาพดีแล้วก็ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากการหลอกลวงทางด้านสุขภาพนะคะ